สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสำหรับใครนะที่อยากได้รถใช้งาน รถยนต์มือสองนะคะ แนะนำให้มาซื้อรถจากทางร้านสามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นของเราได้เลยนะคะ ร้านเรานะคะจำหน่ายรถยนต์มือสองนะคะ สภาพป้ายแดงสภาพเทียบมือหนึ่งนะคะ และที่สำคัญนะ ทางร้านเรานะคะยังมีรับประกันให้เหมือนศูนย์ ป้ายแดงนะคะ ทางร้านเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ ขอนแก่นนะคะ ร้านตั้งอยู่ใจกลางเมืองจังหวัดขอนแก่น อยู่เส้นไปเซ็นทรัลนะคะ อยู่ติดแยกอุโมงค์นะ ใครที่สนใจนะคะ เข้ามาดูรถจริงที่ร้านได้เลยนะ ร้านเรานะคะ เปิดร้านทุกวันนะคะ ตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็นของทุกวัน สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ อยากซื้อรถหรืออยากเข้ามาดูรถที่หน้าร้านนะคะ ทักเข้ามาได้นะคะที่บ้านเขียวที่ @123B นะคะ หรือโทรติดต่อ แจ้งนัดแจ้งลงคิวได้นะคะ ที่เบอร์ 061 367 7844 นะคะ เข้ามาที่หน้าร้านแจ้งนัดหมายกับแฟงก็ได้เลยนะคะ วันนี้น้องแฟงจะมารีวิว รถเก๋งเล็กนะคะ ที่ผ่อนเบาผ่อนสบายกระเป๋านะคะ ผ่อน เริ่มต้นเท่ามอไซค์นะคะ มีหลังคา มีแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้อง กลัวร้อนกลัวหนาวนะคะ ลูกค้า ได้ รถเก๋งไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มรีวิวน้องคันแรกคันนี้กันก่อนนะ ตัวนี้นะคะเป็นนิสสันมาร์ชนะคะ เป็น 1.2 หรือ 1,200 นะเป็นรุ่นย่อยตัว E นะคะลูกค้า ราคาวันนี้อยู่ที่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ น้องคันนี้นะคะอยู่ที่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ไมล์น้องอยู่ที่130,000นะ เป็นรถปี 2018 นะคะ ตัวนี้จะผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่เครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวรถสีเทานะคะ สวยๆนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบรถสีขาวหรือสีดำนะคะ ทางร้านเรานะยังมีสีเทาบรอนซ์นะคะลูกค้า ตัวนี้มาพร้อมไฟหน้าฮาโลเจนมาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟหน้าฮาโลเจนตามด้วยกระจังหน้าสีดำเล็กๆ ตัดกันกับสีตัวรถสีเทานะ และตัวโลโก้แบรนด์น้องนะคะ เป็นโลโก้สีเงินโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะ ใครที่สนใจนะคะ เข้ามาดูรถจริงเข้ามาทดลองขับรถที่ร้านได้เลยนะคะ ส่วนตัวล้อนะคะได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงาน ล้อได้เป็นล้อสีเทามาให้นะ ตัวนี้เป็นเทาล้วน ตัวยางได้ยางใหม่นะคะ ขัดเงามาให้ใหม่ๆแบบนี้เลย ไฟเลี้ยวมาพร้อมไฟเลี้ยวติดกระจกนะคะ สวยๆแบบนี้เลย และด้านตัวกระจกนะคะมีการไม่มีกันสาดมาให้นะคะ ตัวกระจกตรงนี้มาพร้อมก้านสีดำตัดขอบกับสีดำ ตัวนี้นะคะเป็นสีเทาสีเดียวกับสีตัวรถนะ ส่วนตัวเบาะคันนี้นะคะ น้องได้เป็นเบาะผ้ามาให้นะเกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัยสวยๆนะคะ สภาพ ยังใหม่อยู่นะคะ ใครที่สนใจนะคะ เข้ามาดูรถจริงที่ร้านได้เลย ส่วนด้านท้ายน้องคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟท้ายรูปตัว C มาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้สำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งเล็กขับในเมือง รถเก๋งขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ และผ่อนสบายกระเป๋า ต้องแบรนด์นี้เลยค่ะนิสสันมาร์ชนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ พับเบาะได้มีพื้นที่เก็บของกว้างๆนะคะ ลูกค้า นี่นะคะเป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะคะสำหรับนิสสันมาร์ชนะคะ ตัวนี้เครื่อง1,200เป็นรุ่นย่อยตัว E นะคะ มาชมคันถัดมาค่ะ น้องคันนี้นะคะเป็นมิตซูบิชิแอคทานะคะลูกค้า เป็นตัวรถสีฟ้าทั้งคันนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 200,000 กว่าบาทเช่นกันค่ะ ราคาวันนี้อยู่ที่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ได้กระจังหน้าสีเงินโครเมียมตัดกันกับสีตัวรถ ไฟหน้าได้ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ และยังมีไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้นะ ตัวล้อได้เป็นล้อกระทะล้อเดิมจากโรงงาน ตัวแม็กยางขัดเงามาให้ใหม่ๆแบบนี้ค่ะ ไฟเลี้ยวน้องมาพร้อมไฟเลี้ยวติดกระจก ส่วนด้านกระจกสีเดียวกันกับสีตัวรถก้านสีดำตัดขอบสีดำ ภายในคันนี้ได้เป็นเบาะผ้ามาให้เช่นกันค่ะ ได้เบาะผ้ามีหน้าจอมาให้เรียบร้อยเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้นะคะผ่อนสบายกระเป๋าราคาอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทได้เก๋งออโต้ไปขับนะคะ ใครที่สนใจอยากได้คันนี้นะคะ แคปหน้าจอทักบ้านเขียวค่ะ แคปหน้าจอแล้วทักเข้ามาได้นะคะที่ @123b นะคะหรือโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 0613677844 นะคะ ส่วนตัวด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย ฮาโลเจนมาให้นะ เป็นไฟท้ายฮาโลเจนมาให้ แถมกล้องหลังอีก 1 ตัวนะคะ ตัวนี้เป็น Mitsubishi a c t a นะลูกค้า ได้ตัว a c t a เป็นเก๋งเล็ก 4 ประตูนะคะสำหรับนักศึกษาจบใหม่หรือว่าใครที่เพิ่งเริ่มทำงานนะคะ อยากได้รถเก๋งไปใช้งานนะคะ ขับในหน้าหนาวนะคะ ต้องคันนี้ได้เลยนะคะ ผ่อนประหยัดนะคะ ผ่อน ที่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าอยากให้งวดผ่อนน้อยลงนะคะ ลูกค้าสามารถดาวน์เพิ่มอีกนิดนะคะ น้องจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวน้องแฟงพาไปชมคันที่ 3 กันนะคะ ผ่อนเบาเช่นกันค่ะ น้องคันนี้นะคะเป็น Suzuki Swift นะคะ เป็นตัวทรายนะลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นสีม่วงมังคุดนะคะ แต่งสติกเกอร์มาให้รอบคันราคาวันนี้อยู่ที่ 200,000 กว่าบาทนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 กว่าบาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ เครดิตดีนะ ลูกค้าฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ตัวไฟหน้าได้ไฟหน้าฮาโลเจน ไฟหน้าสวยๆแบบนี้มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อย ตัวกระจังหน้าได้เป็นสีดำตัดกันกับสีตัวรถสีม่วงมังคุดแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะรถจริงสวยกว่าใน คลิปนะคะลูกค้า น้องเป็นสีม่วงมังคุดนะคะ ตัวนี้เป็นสีม่วงมังคุดนะคะ สนใจเข้ามา ดูรถจริงหรือทดลองขับได้เลยนะคะ นี่นะคะเป็นเก๋งเล็ก 5 ประตูนะคะ ตัวล้อได้เป็นล้อแม็ก เดิมจากโรงงานยางขัดเงาได้ยางใหม่ๆแบบนี้เลยนะ ไฟเลี้ยวตัวนี้น้องนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวติดกระจก ตัวนี้ได้กุญแจแบบ smart keyless มาให้เรียบร้อยภายใน ได้เบาะเป็นเบาะหนังเกียร์ออโต้ได้ปุ่ม push start นะ ตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 กว่าบาทนะคะ หากฟรีดาวน์น้องผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 กว่าบาทนะคะ ส่วนตัวด้านท้ายนะ เปิดได้พับได้มีพื้นที่กว้างๆนะคะ สนใจแคปหน้าจอทักบ้านเขียวมาได้เลย ตัวนี้พวงมาลัยแบบ multifunction มี option มาให้นะ สนใจนะคะอย่าลืมแคปหน้าจอทักบ้านเขียวมานะคะ ตอนนี้นะคะมีรถ หลักหมื่นเข้ามาแล้วนะ ใครที่สนใจอยากได้รถใช้งานหรืออยากมีรถขับนะคะ อย่าลืมทักเข้ามาที่บ้านเขียว @123b มีแอดด้านหน้านะคะ หรือโทรติดต่อที่เบอร์ 061 367 7844 ได้เลยนะคะ ร้านเราเปิดทุกวันนะคะ เข้ามาที่หน้าร้านแจ้งนัดหมายฟักแฟงเท่านั้นนะคะ